สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .สี่ โรงเรียนจ่าการบุญทุกคนนะครับมาพบกับ Kru Mix ในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่อง เรื่องใหม่นะครับในเรื่องของ การเขียนคำประพันธ์ประเภทกลอนสี่แต่เอ๊ะทำไมหน้าจอเราไม่ใช่กลอนสี่ทำไมต้องเป็นคำคล้องจองและอีกอย่างหนึ่งทำไมเราต้องทบทวนความรู้เรื่องคำคล้องจองกันด้วย ดังนั้นนะครับนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวคำคล้องจองเราเรียนกันมาแล้วทำไม Kru Mix จะต้องมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นักเรียนอยากทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าอยากทราบเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่าคำคล้องจองคืออะไรนะครับ คำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเสียงเดียวกันหรือคำที่มีเสียงสระและตัวสะกดในมาตราตัวเดียวกันนะครับ ข้อสำคัญในการแต่งคำประพันธ์ทุกชนิดคือคำคล้องจองผู้ฝึกหัดแต่งต้องฝึกฝนเรื่องการเลือกคำที่มีความหมายคล้องจองกันซึ่งคำคล้องจองกันนะครับมันจะทำให้ มีความไพเราะในเรื่องของพยัญชนะเสียงสระเนี่ยก็ควรจะมีความหมายเจาะจงและกินความได้ลึกซึ้งด้วยในที่นี้นะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขาจะให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการนำใช้คำคล้องจองเนี่ยไปใช้ในคำประพันธ์โดยนักเรียนจะต้องรู้จักด้วยว่าคำคล้องจองที่ใช้เนี่ยมันมีความไพเราะไหมเสียงสระเนี่ย มีความ ไพเราะเหมาะสมกับคำที่เราเลือกใช้หรือไม่ในบทประพันธ์นั้นนะครับดังนั้นอย่างที่เขาบอกนะครับก็คือข้อสำคัญในการแต่งคำประพันธ์ทุกชนิดเนี่ย เราต้องรู้จักคำคล้องจองนี่คือที่มาว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องของคำคล้องจองก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งคำคล้องจองเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่เราเรียนในระดับชั้นป .สอง มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ครูจะพูดเนี่ยจะเป็นการทบทวนเรื่องของคำคล้องจองคืออะไรนั่นเองนะครับ อ่า ทบทวนลักษณะของคำคล้องจองก่อนนะครับในที่นี้ครูจะยกตัวอย่างลักษณะของคำคล้องจองตั้งแต่หนึ่งพยางค์ถึงสามพยางค์นะครับ อย่างที่บอกนะครับคำคำคล้องจองก็คือคำที่มีสระ เสียงเดียวกันและถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องมีตัวสะกดอยู่ในมาตรามาตราตัวสะกดตัวเดียวกันด้วยนะครับ ซึ่ง ลักษณะของคำคล้องจองเนี่ยจะมีตั้งแต่หนึ่งพยางค์ขึ้นไปเลยนะครับอาจจะมีมากกว่าสามก็ได้แต่ที่นี้จะยกตัวอย่างมาเฉพาะ หนึ่งถึงสาม พยางค์เบื้องต้นก่อนนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ คำคล้องจองคือคำที่ออกเสียงถ้ามีสระเพียงอย่างเดียวสระต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับแต่ถ้ามีตัวสะกดมาด้วยเนี่ยทั้งสระและเสียงตัวสะกดเนี่ยหรือเสียงหรือว่าตัวสะกดเนี่ยต้องมีมาตราเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์อาจจะแตกต่างกันก็ได้ ตัวอย่างเช่นคำคล้องจองพยางค์เดียวนะครับเช่นกินดินบินหินสิ้นกัดตัด วัดสัตว์ปัดกอบชอบจอบตอบมอบเป็นต้นนะครับนี่คือคำคล้องจองพยางค์เดียว ต่อมามาดูคำคล้องจองสองพยางค์บ้างนะครับก็คือเหมือนกับพยางค์เดียวเลยแต่ทีนี้เราจะเพิ่ม มาอีกหนึ่งพยางค์นะครับกลายเป็นสองพยางค์เช่นรถไถไปนาหาคุณจุนเจือเผื่อแผ่แก่กันมาดีมีตาหาคู่ปูดำ จำใจใครดีเห็นไหมครับว่าคำที่ครูขีดเส้นใต้สีแดงเอาไว้เนี่ย จะเป็นคำที่มันมีคำจะลักษณะจะคล้องจองกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงแล้วก็สระนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะคล้องจองกันเหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นลักษณะสามพยางค์นะครับเช่น เรามีเพื่อนเตือนความคิดจิตแจ่มใสเด็กคนเก่งเร่งรีบเรียนเพียรศึกษานะครับ เห็นไหมครับคำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยคือคำที่เป็นคำคล้องจองทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับคำคล้องจองดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าคำคล้องจองเนี่ยลักษณะมันเป็นอย่างไรบ้าง คำคล้องจองนะครับคำคล้องจองมีลักษณะดังนี้คือหนึ่งเป็นคำที่ประสมสระเดียวกันสองถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในสระและตัวสะกดมาตราเดียวกันนะครับจำเลยคำคล้องจองเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งสระ สระต้องเหมือนกันเสียงเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีตัวสะกดเนี่ยจะต้องมีสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน ซึ่งคำคล้องจอง สำคัญเลยนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสซึ่งถ้าเราไปขึ้นในเรื่องของกลอนกลอนสี่หรือว่าคำประพันธ์ชนิดอื่นแล้วเนี่ยเราจะไม่เรียกคำที่มันมีลักษณะคล้องจองกันว่าคำคล้องจองนะครับเราจะเรียกกันว่าคำสัมผัสหรือสัมผัสนั่นเองครับ นี่คือลักษณะของคำคล้องจองทบทวนไปอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนักเรียนเข้าใจในเรื่องของคำคล้องจองแล้วนักเรียนลองมาทำแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าข้อหนึ่งกันนะครับ คำสั่งหรือคำชี้แจงมีอยู่ว่าให้นักเรียนคิดคำคล้องจองของคำหรือกลุ่มคำต่อไปนี้แล้วเติมลงในช่องว่างคำจะมีอยู่สิบคำนะครับถ้าเป็นอย่างไรแล้วนักเรียนลองไปดูในแบบฝึกหัดของตัวเองนะครับ ถ้านักเรียนทำได้แล้วลองมาดูนะครับว่าคำตอบคำที่จะเป็นคำคล้องจองของกลุ่มคำนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ลองหยุดหน้านี้ไว้แล้วลองไปทำก่อนแล้วค่อยกลับมาดูถ้อยคำหรือว่าคำคล้องจองที่ครูได้เฉลยเอาไว้ในเบื้องต้นนะครับ ไปกันเลย อ่า เป็นยังไงบ้างครับ ยกตัวอย่างของคำทั้งสิบคำนะครับ ครูได้ยกตัวอย่างคำคล้องจองมาให้แล้ว ไม่แน่ใจว่านักเรียนเนี่ยจะมีคำคำไหนที่เหมือนกับคุณครูบ้างนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าคำที่เป็นตัวอย่างคำที่ครู ทำสีแดงๆไว้นั่นคือคำที่เราต้องหาคำมาคล้องจองกันนะครับ แต่คำคล้องจองเนี่ยถ้าจะให้คำมันมีความไพเราะหรือเหมาะสมกับความหมายหรือข้อความเนี่ย เราควรจะต้องหาคำที่มีลักษณะความหมายใกล้เคียงกันหรือว่า มีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับ สัมพันธ์กัน เช่น พิทักษ์ รักษา ถิ่นฐาน บ้านเรือน หาดทราย อาจจะมีคำว่าชายหาดก็ได้นะครับ พิโรธ โกรธเคือง คุ้มครอง ป้องกัน พระพาย สายลม ชีวิต จิตใจ ค้ำจุน หนุมนัน หนุมนัน หนุน ขออภัยครับ หนุนนำ เป็นต้นนะครับ นี่คือลักษณะของ คำคล้องจองนั่นเอง ทีนี้นะครับ มาถึงเรื่องของกลอนสี่ที่เรารอคอยกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยจากเพจ Facebook นะครับ สื่อการสอนภาษาไทยบายครูปาหนันที่ทำสื่อการเรียนการสอนแต่ละอย่างในในรายวิชาภาษาไทยนะครับ มาให้คุณครูภาษาไทยได้ใช้กันนะครับ Kru Mix ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูปาหนันด้วยนะครับ ที่ แบ่งปันสื่อการสอนมาใช้ในการประกอบการเรียนการสอนให้กับนักเรียนระดับชั้นป .สี่ โรงเรียนจ่าการบุญนะครับ มาดูกันเลยครับ กลอนสี่คืออะไร เอ๊ะแล้วกลอนสี่เนี่ยคำว่ากลอนในที่นี้เนี่ยหมายถึงกลอนประตูกลอนหน้าต่างหรือเปล่านะเขียนเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ บางคนบอกพอบอกกลอนสี่ปุ๊บอ้าวหมายถึงกลอนที่มันมีสี่อันหรือเปล่า มีหลายชั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ กลอนคืออะไรนะครับ เริ่มจากความหมายของกลอนก่อนเลย กลอนก็คือคำคำประพันธ์ซึ่งแต่เดิมเรียกคำเรียงที่มีสัมผัสทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นโคลง ฉัน กาบ หรือร่ายนะครับ ซึ่งกลอนเนี่ยที่นี้เนี่ยเมื่อก่อนน่ะเราจะเรียกคำประพันธ์ทุกชนิดว่ากลอนทั้งหมดเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการแยกแยะนะครับว่าคำประพันธ์แต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ย มันเป็นอะไรบ้าง เช่นจะถ้าปัจจุบันเนี่ยโคลงก็คือโคลงเลย ฉันก็คือฉัน กาบก็คือกาบ ร่ายก็คือร่าย กลอนก็คือกลอนนะครับ แยกออกจากกันเลย แต่เมื่อก่อนเขาจะเรียกรวมๆทั้งหมดเนี่ยว่ากาบกลอนหรือว่ากลอนนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับที่ครู นำมานำเสนอให้นักเรียนนะครับ ซึ่งโคลงฉันกาบหรือร่ายเนี่ยเราจะได้เรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับ ในระดับชั้นป .สี่ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของ กลอนสี่กลอนแปดแล้วก็กาบยานีสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของกลอนสี่ก่อนนะครับ แล้วเราจะต้องแต่งกลอนสี่ให้ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าพอเราขึ้นป .ห้า ป .หก ไปแล้วต้องต้องแต่งกลอนห้ากลอนหกนะไม่ใช่นะครับ มันจะมีคำประพันธ์แต่ละชนิดให้เราได้เรียนตามแต่ละช่วงวัยของเราหรือว่าช่วงชั้นของเราอยู่นั่นเองนะ ดังนั้น เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกลอนสี่ก่อนนะครับ กลอนสี่เป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนในหนึ่งบทมีสองบาทหนึ่งบาทมีสองวรรควรรคละสี่คำตอนนี้นักเรียนจะเกิดความสงสัยแล้วครับว่าเอ๊ะไอ้บทไอ้บาท วรรคเนี่ยมันคืออะไรแล้ววรรคละสี่คำเนี่ยมันคืออะไรนะครับนักเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมไม่เคยได้ยินแต่เดี๋ยวเราจะได้มาทำความรู้จักกันครับว่ามันคืออะไรบ้าง กลอนสี่ครับตามหลักฐานทางวรรณคดีไทยจะพบเก่าแก่ที่สุดในวรรณคดีเรื่องมหาชาติคำหลวงกันมหาพลนะครับมหาชาติคำหลวงนี่จะเป็นเรื่องของอ่า ชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับที่เป็นพระเวสสันดรนะครับที่จะมีสิบสามกันหรือสิบสามตอนนั่นเองที่เราจะได้ยินคำว่าเทศมหาชาติตอนช่วงระหว่างออกพรรษานั่นเองนะครับนี่แหละจะไปปรากฏสี่เนี่ยจะปรากฏอยู่ในกันมหาพลนะครับ อ่าแต่ต่อมาไม่ปรากฏในวรรณคดีไทยมากนักมักแทรกอยู่ตามบทละครต่างๆก็คือมีใช้มาแต่โบราณแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยนะครับแต่จะไปอยู่ตามบทละครนะครับ นี่คือกลอนสี่เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันครับว่าไอ้บทไอ้บาทไอ้วรรคเนี่ยมันคืออะไร แต่ก่อนอื่นมาดูแผนผังกลอนสี่กันก่อนนะครับ นักเรียนจะงงเลยว่าแผนผังกลอนสี่เนี่ยมัน มันเป็นยังไงล่ะเออทำไมมันขึ้นมาอะไรกลมๆเต็มไปหมดเลยนักเรียนครับไอ้ตัวกลมๆเนี่ยวงกลมๆเนี่ยสีชมพูสีฟ้าสีฟ้าเข้มเนี่ย มันแทนคำนะครับเพราะฉะนั้น คำ วงกลมแต่ละวงเนี่ยจะแทนคำหนึ่งคำนะครับ วงกลมสี่คำ วงกลมสี่คำจะแทนหนึ่งวรรคนะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าเขาจะมีบอกว่าตรงนี้คือหนึ่งบทตรงนี้คือสัมผัสระหว่างบท อ่า แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าอะไรคือบทอะไรคือบาทอะไรคือวรรคนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับที่นักเรียนเห็นเป็นเส้นๆเนี่ยสีฟ้า วงกลมสีฟ้าแล้วมันโยงเข้าหากันแล้วก็วงกลมสีฟ้าเข้มแล้วมาโยงหากันอีกอีกวงนึงเนี่ยที่อยู่ระหว่างบทเนี่ย มันคืออะไร จำได้ไหมครับว่าสัมผัสที่ครูบอกไปสัมผัสมีความหมายเดียวกับคำว่าอะไรครับ สัมผัสมีความหมายเดียวกับคำว่าคล้องจองดังนั้นอย่างที่ครูบอกไปนะครับถ้าเราอยู่ในถ้าเราเรียนเรื่องกลอนหรือคำประพันธ์เนี่ยเราจะเรียกคำคล้องจองว่าคำสัมผัสนะครับ ดังนั้นเนี่ย เส้นสีวงกลมสีฟ้าที่ลากเส้นเข้าหากันเนี่ยเขาบอกว่าคำตรงนี้ตำแหน่งนี้เนี่ยคือคำคล้องจองนะครับคือคำคล้องจอง อ่ามันก็จะมีลักษณะของคำคล้องจองเนี่ยอยู่ในแต่ละที่นะครับตามแผนผังเลย พอเราขึ้นบทใหม่นะครับขึ้นบทใหม่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสัมผัสระหว่างบทก็คือจะเป็นคำคล้องจองที่จะอยู่ ติดกันนะครับก็คือจะหมายความว่าจะเป็นคำสัมผัสหรือคำคล้องจองที่มันจะต้องสัมผัสกันระหว่างบทนั่นเองนะครับเพื่อใช้เชื่อมคำให้มันมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันตามแผนผังนะครับ อ่าทีนี้มาดูฉันทลักษณ์ของกลอนสี่กันครับ สัมผัสบังคับของกลอนสี่มีสี่แห่งดังนี้นะครับตามที่เราเห็นเลยไอ้เส้นขาวๆที่ครูโยงไปหา เส้นสีขาวๆครับที่โยงไปหาตัวสีฟ้าสีฟ้าเข้มนั่นแหละครับ มันคือเรียกว่าสัมผัส ซึ่งข้อบังคับสัมผัสบังคับหรือว่าข้อบังคับในการแต่งคำประพันธ์เนี่ยจำไว้เลยนะครับว่าเขาเรียกว่าฉันทลักษณ์อ่านว่าฉันทลักษณ์นะครับเป็นข้อบังคับในการแต่งคำประพันธ์นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูฉันทลักษณ์หรือว่าสัมผัสบังคับของกลอนสี่นะครับว่ามีที่ไหนบ้างเขาบอกว่าสัมผัสบังคับของกลอนสี่มีสี่แห่งดังนี้คือ หนึ่ง คำสุดท้ายของวรรคแรกสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สี่และ สี่ คำสุดท้ายของวรรคที่สี่ของบทแรกสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไป ฉันทลักษณ์ตรงนี้นะครับคือการอธิบาย ลักษณะของแผนผังกลอนสี่หน้านี้นะครับ ฉันทลักษณ์เมื่อสักครู่นะครับเป็นการอธิบาย แผนแผนผังของกลอนสี่นี้นะครับนักเรียนจะต้องดูประกอบกันนะครับระหว่างแผนผังในหน้านี้กับฉันทลักษณ์ของกลอนสี่ในหน้านี้แล้วนักเรียนจะเข้าใจครับ ทีนี้นักเรียนอาจจะงงว่าวรรคไหนคือวรรคเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาของวรรคเลยว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยครับ ลักษณะของกลอนสี่มีดังนี้นะครับลักษณะกลอนสี่จำไว้เลยว่ากลอนสี่หนึ่งบทมีสองบาทกลอนสี่หนึ่งบทมีสองบาท หนึ่งบทก็เปรียบเสมือนกับว่า จะมี จะมีกลอนสี่เนี่ยอยู่หนึ่งบรรทัดถ้าหนึ่ง หนึ่งบรรทัดก็จะแยกออกเป็นสองวรรคนะครับไอ้สองวรรคตรงนี้เนี่ยสองวรรคเนี่ยไอ้ก้อนกลมๆสี่อันก้อนกลมๆสี่อันฟากซ้ายและฟากขวาเนี่ย แทนหนึ่งบาทนะครับดังนั้นถ้าหนึ่งบทมีสองบาทก็เท่ากับว่าจะมีวรรคทั้งหมดเนี่ยสี่วรรคนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ให้นักเรียนเข้าใจกันก่อนว่าหนึ่งบทมีสองบาทหนึ่งบาทก็คือแทนหนึ่งบรรทัดไปก่อนนะครับแต่ต้องเป็นในลักษณะนี้นะครับเราถึงถึงจะเรียกว่าหนึ่งบาท อ่า ก้อนวงกลมวงกลมเนี่ยคือคำเพราะฉะนั้น บาทแรก บาทแรกก็คือเส้นที่เป็นเส้นประนะครับเส้นที่เป็นเส้นประทั้งหมดเนี่ยจะเป็นบาทที่หนึ่งก็จะเห็นว่าจะมีคำอยู่แปดคำนะครับฝั่งละสี่ฝั่งละสี่พอบาทที่สองก็มีอยู่ฝั่งละสี่ฝั่งละสี่ก็เป็นแปดคำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแรกของกลอนสี่หนึ่งบทมีสองบาทนะครับ หนึ่งบทมีสองบาท หนึ่งบาทจะมีสองวรรคไอ้คำกลมๆเมื่อกี้นี่แหละครับนักเรียนไอ้กลมๆสีชมพูทั้งหมดเนี่ยหรือว่ากลมๆที่อาจจะมีสีฟ้ามาด้วยแทนสัมผัสเนี่ยจำไว้เลยว่าถ้าเรียนเจอคำประพันธ์ที่เขาทำมาลักษณะเป็นวงกลมอย่างนี้เนี่ยไอ้ตัววงกลมเนี่ยเขาจะแทนเป็น คำนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งบาทมีสองวรรคในที่นี้เนี่ยวรรคที่หนึ่งจะมีสี่คำวรรคที่สองก็จะมีสี่คำวรรคที่หนึ่งบวกวรรคที่สองจะเป็นหนึ่งบาทนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งบาทจะมีสองวรรคหนึ่งบาทจะมีสองวรรคให้จำในลักษณะนี้นะครับนักเรียน หนึ่งบาทจะมีสองวรรคนะครับ ทีนี้หนึ่งวรรคหนึ่งวรรคก็คืออะไรหนึ่งวรรคก็คือไอ้ทั้งหมดนี่แหละครับที่มันสี่คำตรงนี้เนี่ยเขาวงไว้วงไว้สี่คำเนี่ยวงวงเส้นประไว้สี่คำตรงนี้เนี่ย คือ ลักษณะของวรรคนะครับหนึ่งเรียกว่าหนึ่งวรรควรรคก็จะแทนคำนะครับหนึ่งคำอ่าขออภัยครับหนึ่งวรรคมีสี่คำวงกลมหนึ่งวงก็จะแทนคำหนึ่งคำครับเช่นฉันชอบเรียนรู้ อ่าก็จะตรงกับแผนผังด้านบนด้านบนนะครับที่หนึ่งวรรคมีอยู่สี่คำก็จะมีวงกลมสี่วงเท่ากันนะครับ ก็จะแทนวงกลมก็จะแทนฉันชอบเรียนรู้สี่วงสี่คำเช่นเดียวกันตามตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างกลอนสี่ให้ฟังสักหนึ่งบทนะครับ ว่าอ่านอย่างไร อันกลอนสี่นั้น เขียนกันสี่คำ ก็งามคมขำ เลิศล้ำคำคม กระชับหนักหนาช่างน่านิยม วางคำเหมาะสมน่าชมเพลินคำ นี่คือตัวอย่างของกลอนสี่นะครับ อ้างอิงมาจากราชบัณฑิตยสถานในพจนานุกรมศัพท์วรรณกรรมไทยภาคฉันทลักษณ์นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของตัวอย่างของกลอนสี่จะเห็นไหมครับว่าคำและลักษณะบังคับเนี่ยหรือว่าฉันทลักษณ์เนี่ยจะเหมือนกับแผนผังกลอนสี่ที่ครูได้ยกตัวอย่างในเบื้องต้นเลย ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยลองลอกกลอนสี่บทนี้นะครับลอกกลอนสี่บทนี้ลงในกระดาษรายงานหรือในกระดาษ เอ สี่ จากนั้นให้นักเรียนโยงเส้นฉันทลักษณ์หรือว่าเส้นสัมผัสนะครับ โยงยังไงสงสัยไหม ให้นักเรียนลอกบทกลอนสี่อันนี้ลงไปก่อนนะครับในกระดาษจากนั้นให้นักเรียนเนี่ย โยงเส้นตามแผนผังกลอนสี่เลยครับว่าตรงไหนมันสัมผัสกันบ้างนะครับทั้งสัมผัสในบทสัมผัสในบทเนี่ย เราจะเรียกว่าสัมผัสในแต่ถ้าสัมผัสระหว่างบทเนี่ยเราจะเรียกว่าสัมผัสนอกนะครับนักเรียนก็ต้องโยงทั้งสัมผัสระหว่างบทและสัมผัส ขออภัยครับนักเรียนต้องโยงสัมผัสที่อยู่ในบทและสัมผัสระหว่างบทระหว่างบทที่เรียกว่าสัมผัสนอกสัมผัสในให้เรียบร้อยด้วยนะครับตามลักษณะของแผนผังกลอนสี่เลย ซึ่งนักเรียนก็จะต้อง ลอก กลอนสี่นี้ลงไปนะครับ สรุปนะครับกลอนสี่เป็นคำประเภทกลอนในหนึ่งบทมีสองบาทหนึ่งบาทมีสองวรรควรรคละสี่คำและมีฉันทลักษณ์ก็คือคำสัมผัสอยู่สี่แห่งซึ่งการจะแต่งกลอนให้ไพเราะจะต้องมีฉันทลักษณ์ที่ถูกต้องมีคำสัมผัสคล้องจองและเนื้อหาที่สัมพันธ์กันดังนั้นนะครับเวลานักเรียนจะแต่งกลอนนักเรียนต้องรู้ก่อนว่านักเรียนจะแต่งเรื่องอะไร วางโครงเรื่องก่อนว่าเราจะทำเรื่องอะไรยังไง โดยเขียนอาจจะเขียนเป็นเรื่องไปสั้นๆก่อนว่าเราจะให้กลอนของเรามีเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นเราก็นำมาแต่งคำประพันธ์นะครับ ให้มันเป็นกลอนสี่คำว่าแต่งกลอนหรือแต่งคำประพันธ์นะครับ แต่งในที่นี้เนี่ยหมายถึงเขียนนั่นเองนะครับ เราจะใช้คำว่าแต่งเหมือนคำว่าแต่งเพลง ถ้าบอกว่าแต่งกลอนก็คือเราจะเขียนกลอนขึ้นมาเป็นของเราเองนะครับ เราเรียกว่าการแต่งกลอนหรือแต่งคำประพันธ์นะครับ สำหรับรายวิชาภาษาไทยในเนื้อหาของกลอนสี่นะครับ วันนี้ก็จะมีการบ้านนักเรียนอยู่สอง สองอย่างก็คือ ให้นักเรียนนะครับ ลอกบทกลอนสี่ที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ แล้วก็โยงสัมผัส สัมผัสตามแผนผังของกลอนสี่ไป แล้วก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะให้นักเรียน แต่งกลอนสี่เป็นของตัวเองนะครับ หนึ่งเรื่อง ซึ่งหนึ่งเรื่องนั้นจะมี กลอนสี่สองบท ดังตัวอย่างนี้นะครับ กลอนสี่ ในบทในเรื่องนี้นะครับ ในกลอนสี่เรื่องนี้เนี่ยจะมีกลอนสี่ทั้งหมดสองบท เพราะฉะนั้นนักครูจะให้นักเรียนครับ แต่งกลอนสี่หนึ่งเรื่องจำนวนสองบทนะครับ ในหัวข้อเรื่อง ชื่อเล่นของฉันนะครับ ชื่อเล่นของฉัน ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ แต่งกลอนสี่ในหัวข้อชื่อเล่นของฉันจำนวนสองบทจำนวนสองบท ลงในกระดาษรายงานหรือในกระดาษ เอ สี่ นะครับ พอแต่งเสร็จแล้วทำไงต่อ แต่งเสร็จแล้วนักเรียนก็โยง สัมผัสหรือว่า ฉันทลักษณ์ให้ถูกต้องเช่นเดียวกับตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนลอกไปนะครับ ดังนั้นแล้วครูเองก็อยากจะเห็นความสร้างสรรค์และความคิดของนักเรียนนะครับว่านักเรียนจะแต่งกลอนอย่างไร ซึ่งครูเองก็แอบหวังนะครับว่ากลอนที่นักเรียนแต่งเนี่ยจะมีความสนุกและจะทำให้ครูเนี่ยรู้จักนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวอย่างนั้นครูจะยกขึ้นไว้ในเว็บไซต์ ติวดี ดอท คอม สแลช สารพัดไทยนะครับ ติวภาษาไทยไปกับ Kru Mix ในเว็บไซต์ ติวดี ดอท คอม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ